มากๆผมก็ขาดวิตามินคือกันแหละ ดูร่างกายผมน่ะขาดหมดเลยวิตามินไม่มีวิตามินอะไรแบบช่วงนี้ แม่บ้านดูดไปหมดแล้ววิตามิน เมื่อก่อนอยู่กับแม่บ้าน แม่บ้านก็ดูดวิตามินไปหมดเลยไม่มีอะไรเหลือแล้วตอนนี้ ขนของไปหมดวิตามินก็เอาไปหมดแล้วไม่เหลือแล้ว แม่บ้านก็ดูดไปหมดแล้วแม่บ้านคนที่หนึ่งที่สองก็เอาไปหมดแล้วแม่บ้านคนที่สามก็เอาไปหมดแล้วเนี่ย จะไปหาแม่บ้านเลย <laughs> จะเดินไปหาแม่บ้านคนที่สี่เขาก็จะมาอะไร ไม่มีอะไรเหลือแล้ววิตามินไม่เหลือแล้วจะมาบ้านฉันทำไมวะ เพราะ3 ทุ่ม มีฟรีเนียแล้ว เพราะ3 ทุ่มมีฟรีเนียแล้ว อ้าวเป็นไรล่ะพี่เนีย เขาได้สดก็เป็นไรเราก็ไปดูได้นะพี่เหนือไม่เป็นไรหรอก มีฟรีเนียหรือมีอะไรสดก็ไปให้กำลังใจกันได้เนาะขอบคุณมากๆเด้อ วันนี้ตอนเย็นผมบอกตรงๆนะวันนี้ผมไม่ติดธุระเด้อวันนี้ จะไม่ติดธุระวันนี้อาจจะกลับบ้านประมาณเที่ยงคืนหรือตี 1นะวันนี้ นัดก็สาวๆไว้ <laughs> นัดสาวๆไว้เขามีงานไง วันนี้จะไปแอบดูวันนี้จะไปแอบดูแม่บ้าน แม่บ้านมางานนี่แหละมากับลูกสาว แม่บ้านจะมางานนี่แหละงานที่ผมจะไปนี่แหละแม่บ้านจะมากับลูกสาว เห็นลูกสาวโทรมาว่า แม่ให้หนูพามาเที่ยวงานอันนี้แหละ ค่ะพี่ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณน้องแมวขอบคุณมากๆขอบคุณทุกเรื่องทุกไร ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะวันนี้อาจจะไม่ได้ทักทายพี่ๆน้องๆได้ไม่ทั่วถึงก็ต้องขอโทษเด้อเพราะผมต้องไปงานด้วยวันนี้มีงาน วันนี้มีงานด้วยแถวบ้านผมน่าจะมีงาน ได้เจอกันแล้วเย้เย้เย้ <laughs> จะได้เจอไม่เจอถ้าพี่ระวีพี่เหนือไปจอบเมียเก่าใช่ไหม จอบไปแอบดูเขาเรียกอะไรไม่ใช่ไปจอบรอยนะ <laughs> จอบรอยคนละอย่างนะ แอบดูไปแอบดูเขาก็แต่งตัวจะเป็นไงเขาแต่งตัวเห็นแต่ลูกสาวเขาก็ไปทำ เขาไปทำคิ้วอะไรทำคิ้วเปิดอะไรก็ไม่รู้ทำคิ้วเปิด3 มิติอะไรก็ไม่รู้3 มิติหรือ5 มิตินี่แหละ โอ้ยน้ำลาย <laughs> เช็ดน้ำลายด้วย <laughs> ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณเช็ดน้ำลายด้วยเด้อ <laughs> แกก็รู้เนาะ ช่วงนี้ก็ขาดวิตามินนะครับช่วงนี้ผมขาดวิตามินมากๆเลยเด้อพี่น้องช่วงนี้วิตามินไม่เหลือเลยเนี่ย ดูร่างกายเรามันแย่เลยเนี่ย ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณพี่น้องทุกคนขอบคุณคุณยายวาดก็ว่าเรา คิวใช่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  นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละลูกสาวเขาเล่าฟังว่าแม่ไปทำอะไรสามมิติมิตินี่แหละนี่ ไปทำสามมิติไปทำแบบไหนเนาะเนี่ย <chuckles> สงสัยทำแบบที่บ้านคุณ คุณยายวาด บ้านลูกสาวคุณยายวาดเคยทำขอบคุณแม่เพียรมากๆเด้อขอบคุณแม่เพียรขอบคุณคุณพรพิมล ขอบคุณมากๆขอบคุณแม่เพียรมากๆ ขอบคุณคุณพรพิมลขอบคุณมากๆขอบคุณน้องครัวไทยขอบคุณบ้านน้อง ครัวไทยมากๆเด้อแล้วก็ขอบคุณบ้านน้องแนวแล้วก็ขอบคุณบ้านบ่าวอุบลขอบคุณมากๆขอบคุณน้องหนอนขอบคุณน้องลูกหมู แล้วก็ขอขอบคุณแม่ดุษณีบ้านรักบ้านรองแล้วก็ขอบคุณน้องหันษาขอบคุณคุณยายบัวเงิน ทุกบ้านนะผัดบ้านผึกผัดผลไม้ก็ใช่ บ้านพืชผักผลไม้นี่ก็ใช่บ้านต้นไม้ดอกหญ้านี่ก็ใช่แล้วก็บ้านปราสาทเงินรวยๆนี่ก็ใช่ โอ้แล้วก็มีโอ้หลายบ้านให้กำลังใจกันได้เนาะทักทายให้กำลังใจกันนะบางบ้านที่บางวันแกก็จะขึ้นได้บ้าน ดอกไม้ดอกหญ้าบางวันแกจะขึ้นไร่บ้านปราสาทเงิน ปราสาทเงินพารวยบางวันแกจะขึ้นไร่บ้าน ร้ายนะแกร้ายนะ ร้ายมากๆเลยอะไรไม่ต้องดีมาถึงก็ต่อว่าผมร้ายเลยอะไรเนาะผมจะเนี่ยตายตาพร เมียเขาทำสวยขึ้น ไม่อยากได้ยินข่าวที่ฉันดู <laughs> อะไรมันจะเกิดก็เกิดเถอะคุณว่าไทยทุกวันเนี่ย ผมปลงแล้ว ผมปลงแล้ว ตั้งแต่ผมไปร้องเพลงบ้านคุณพัฒไทยเนี่ยผมลืมทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนี่ย ผมไปร้องเพลง <chuckles> ผมไปร้องเพลงบ้านคุณพัฒไทยเวลาคุณพัฒไทยขึ้นร้องเพลงเนี่ย ผมขึ้นไปเรารู้สึกผมจะอบอุ่น รู้สึกจะอบอุ่นขึ้นมาทันทีเลยอะเออ